พอถามกลับมีหมุนตัวหลบดีๆก็มีความเป็นธรรมชาติและเป็นตัวตนดีครับศาสศิลปินก็พูดน้อยไปนิดนึงเหมือนถามคำตอบคำเอาไปใช้ได้ก็ดูเลยไปอยู่าต่อไปพิธีกรรีฟเรื่องเพลงกับนัดนตรีเลยาเพลงมันนี่เอาแบบแบบเดิมกันไม่เอาไม่เอาเอานี่ไม่ได้แบบเดิมไม่ได้แพลวก็คนละคนกัน

ก็ว่าไปก็ประมาณนี้แล้วก็ลงเออได้ได้เปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องได้ไหมโอเคได้ได้ต่อครับนางมีภามด้วยนะโอ้จริงไมเนียริงไหมเนี่ย สวัสดีค่ะอคขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดกลาสองเขียดค่ะ <laughs> <laughs> เปิดกลาสองเขียดค <laughs> ่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็สำหรับรายการเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะจาก True AF8 นะคะ <AM 8. S 1> ขอเชิญคุณ t h a V1 ค่ะขอเชิญนั่งได้เลยค่ะ ่ก่อนอื่นนะคะก็สวัสดีคุณไทอย่าเป็นทางการนะคะกระบอกค่ะก็วันนี้นะคะก็เป็นรู้สึกไม่เกลียดมากเลยนะคะให้แนะนำตัวไหมคะแนะนำตัวค่ะแนะนำตัวค่ะสวัสดีครับผมไท V หนึ่งนะครับรักหมดใจถ้าหวตไท V หนึ่งเข้ารายการก่อนเลยครับเข้ารายการกันเลยนะคะเข้าคทามเรา พันกันนะคะอ่าเ,เริ่มเข้าคำถามเลยดีกว่าค่ะตอสุดเข้า <laughs> เลยเหรอครับคำถามแรกนะคะคุณรู้สึกยังไงบ้างคะที่ถูกเลือกให้เป็นหนุ่มฮอตประจำบ้าน AF นะคะ่ะ <laughs> <laughs> ตลอดซีซั่นนี้รู้นะสึกยังไงบ้างคะ <c oughs> คงเป็นคะแนนโหวตจากทุกๆคนนะครับที่ที่ใหความเชื่อมั่นแล้วก็ไว้วางใจ <laughs> <laughs> ใช่ครับแต่ตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า หน้าตายังไม่ถึงขั้นไหลนะครับก็สงสัยทุกคนอาจจะโหวตเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เพราะหน้าตาด้วยนะครับอ๋ออย่างนี้นี่เองนะคะถ้าางั้นก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเป็นไรทำใจสบายๆค่ะคำถามมาชิบชิบว่าแกไม่แก้ขาบ ข้ามาสจงคำถามที่สองเลยแล้วกันนะคะครับคุณรู้สึกยังไงบ้างคะที่ว่ารู้สึกดีมากเลยครับยังไม่จบให้ตาจบก่อนสิคะมีกระแสพูดกันว่าคุณอะเป็นคนที่ชอบสัมผัสตัวและชอบได้อ่านตัวสาวในบ้าน a ฟค่ะคุณรู้สึกยังไงบ้างครับแล้วจะแก้ตัวยังไงบ้างคะไม่แก้ตัวครับรู้สึกดีครับ แล้วเวทีการเข้าไปหาตัวานี้คุณยังไงครับอาศัยช่วงที่ชนมุนก่อนนี่หรอครับอ่าคุณคุณมีการกันรูกที่ดีนะคะอ่าชาเลยครับชาิเลยครับชาิเลยออมีอยู่สัปดาห์หนึ่งนะคะที่ เพื่อนๆเล่านิทานกันนะคะแล้วพชาก็แล้วก็ใช้ประทับรู้สึกประทับใจในนิทานกบเขียดของคุณมากเดี๋ยวทราบว่าได้แนวคิดมาจากอะไรคะได้แนวคิดมาจากไหนจากอินเนอร์มโนอโอกของคุณหรือเปล่าก็มีเพื่อนคนนึงมาจากขนแก่นเหมือนกันนะครับรู้สึกคือได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนเพราะว่า ตอนตอนออริชั่นสนิทกันสนิทกันกับเพื่อนคนนี้มากก็เลยได้น่าคิดมาได้แน่าคิดมองไปมองมาก็น่นาจะเหเมือนเขียดเหมือนกันใครเนาะไม่ทราบครับอาต่อไปเลยครับรีบรีบโอเคค่ะอ๋อย่าเพิ่งหาหยั่งหยังนะคุณคิดว่า คุณจะเติบโตในวงการบันเทิงนี้ได้เพราะอะไรคะเพราะพราหน้าตาหรือว่าความสามารถมันตอบไม่ยาก่าจะเป็นส่วนมากน่าจะเป็นหน้าตามากแต่เติบโตในด้านบันเทิงนะครับแต่ว่าร่างกายคไม่เม็ดเติบโตคนนี่มีอารมณ์ขันนะไม่ใช่ไก่อร่อย เครื่องบินมาจอดรอเหรอเป็นอะไรที่ทุกคนสงสัยกันมากแป๊บนึ่งแป๊บนึงก็เป็นคำถามที่แบบทุกคนสงสัยมากค่ะเพราะว่าได้ข่าวว่าคุณอ่ะสงสัยหลายคนเลยเหรอครับหลายคนมากค่ะว่าคุณอ่ะไปทําสัลญกรรมมาจากเกาหลีหรือเปล่าแล้วไปทําอะไรมาบ้างคะเช่นทุบจมูกหรือเปล่าจมูกไปทำอะไรมาหรือเปล่าได้ตอนนี้ล้ค่ะได้ขาวได้เลยค่ะ คือรายการนี้เป็นรายการแรกนะคพ่อจริงๆว่ารายการนี้เป็นละครคือไม่ร้องก็รายการนี้เป็นรายการแรกอ๋อนี่เปอนคำถามเสถียรอารมณ์คำถามเสถียรอารมณ์ที่ไหนจะมาเปิดเฮ้ยว่า แก้ข่าวได้เลยค่ะถ้าคุณได้ทำอะไรมาพ่อใครำใคที่ทำทั้งงานเลยครับ ุบจมูกแต่ก่อนแฟชั่นตอนนั้นมามันดังมากแฟชั่นแฟชั่นทุบจมูกใช่ไหมคะอ๋อแฟชั่นอดีตเจ้าหน้าที่ทีมงานไปกี่ทุกแล้วครับนไปเสริมกามไปเสริมกามด้วยใช่ไหมคะ เสริมกลามเสริมโหนดคือคือตอนนั้นแฟชั่นดั้งยุคแรงมากแต่ที่จริงไทยจะไม่ทำแล้วแต่ต้องตามเทนนะครับเพราะว่าต้องอยู่ในวงการวงการนไทยก็จะขอสารภาพกับคุณผู้ชมตรงๆเลยครับว่าที่ไทยไปหายไปเกาหลีมาขอเพลงเศร้าคลอไเลยสองวันเศร้าๆไทยพิทุกจมก ไเ่น่เ <จ uur> ิ네่าอเค่ะใไปฉีตรงนี <sneeze in cat reviewers> ้โนกเยียบตรงนี้ทาทุกอย่างครับตัดกระดูก จะทำศัลยกรรมคืนไหมคะคงไม่ไหว <laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วใช่ไหมคะหรือว <laughs> ่าเห็นก็โอเคแล้วนะคะครับผม,มก็ดูดีใช่ครับโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะที่มารายการเ <laughs> ป็นแขกร,รับเชิญสำหรับรายการในวันนี้นะคะขอบหวังว่าคงไม่เชิญไม่นดอ๋อ พิเศษคุณมาอีกขอบคุณมากค่ะจะเตือนใจมากเลยครับคคุณ่ะปิดรายการก่อนป้าค่ะขอขอบคุณชุดพิธีกรจาก Body Go ค่ะแล้วก็ชุดการแสดงโอ้ยชุดขึ้นคอนเสิร์ตจากคุณนิต้านะครับค่ะสําหรับวันนี้รายการเปิดกะลาสองเขียนนะคะก็จบเพียงเท่านี้ค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมาค่ะ ต่อไปพิธีกรไทย